ชีวิตแบบไหนที่คุณมีอยู่ในใจ พลังยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกอยู่ในหัวของคุณ มันถูกเรียกว่าจิตใต้สำนึก ความสามารถที่จะโปรแกรมพลังงานที่เหลือเชื่อที่อยู่ภายในตัวคุณนี้ อย่างถูกต้อง สามารถแปลงโฉมบุคลิกภาพและสร้างปาฏิหาริย์ในชีวิตคุณ การมีความรู้อย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับจิตใต้สำนึกของคุณ สามารถนำสุขภาพชั้นเลิศ ความรุ่งเรืองทางการเงิน ความมั่นใจในตัวเอง ความสงบสุขทางใจ ความสัมพันธ์ที่ให้ความรัก และสิ่งอื่นใดก็ตามที่คุณปรารถนาเข้ามาในชีวิตของคุณได้ ทั้งมันยังสามารถช่วยคุณเอาชนะความคิดลบที่สร้างความทุกข์ใจ ความหดหู่ ความยากจน สุขภาพที่ไม่ดี และการขาดเพื่อนหรือคู่รักได้ ในอาณาจักรของจิตใต้สำนึก มีแรงที่สำคัญต่อชีวิต ที่สามารถช่วยแนะนำทางชีวิตของคุณได้ หากคุณเพียงแค่เรียนรู้ที่จะฟังมัน เรียนรู้กฎการทำงานของมัน และโปรแกรมมันได้อย่างถูกต้อง หากใช้อย่างไม่ถูกต้องหรือละเลยไม่สนใจพลังงานที่ยอดเยี่ยม เดียวกันนี้สามารถผลิตนรกระหว่างมีชีวิตแก่คุณได้ ทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับความสามารถของคุณ ที่จะถอนโปรแกรมอันเป็นแนวความคิดลบที่คนอื่นๆได้ให้คุณไว้ และสร้างโปรแกรมที่เป็นบวกเข้าไปใหม่ หากคุณอยากรู้ว่าคุณมีอะไรในนั้น ก็แค่มองไปยังสิ่งที่คุณได้มาแล้ว เราทั้งหลายกำหนดทิศทางชีวิตของเราเอง แต่พวกเราส่วนใหญ่ทำมันอย่างไม่รู้ตัว และผลที่ตามมาก็คือความสับสนยุ่งยากอยู่บ่อยๆ เราสร้างความจริงของเราเองในขอบเขต ที่กว้างขวางมาก และเรารับผิดชอบต่อสิ่งที่เราดึงดูดเข้ามาในชีวิตของเรา ผ่านการคิดของเราเอง โดยผ่านการใช้ความนึกคิดหรืออาจเรียกว่าจิตใจของคุณอย่างสร้างสรรค์ คุณสามารถเปิดล็อกศักยภาพที่นอนซ่อนตัวนิ่งอยู่ในตัวคุณออกมาได้ แปรเปลี่ยนรูปแบบพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม และเพิ่มความสร้างสรรค์และความมั่นใจในตัวคุณเองได้